พักอาคาร 5 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในคืนวันนั้น เด็กที่หอกลับบ้านกันหมด มีเด็กคนหนึ่งไม่หลับ เธอเป็นโรคประสาท เครียดเรื่องการเรียนจนคลุ้มคลั่ง และเธอก็ฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือ สภาพศพของเธอคือนอนอืด โกนหัวออกหมด นิ้วมือซ้ายถูกตัดกองอยู่แถวนั้น ทางมอสั่งปิดหอ ปิดเรื่องราวทุกอย่าง และนิมนต์พระมาสวดหลายครั้ง แต่ก็ยังมีเรื่องเสียงกรีดร้องทุกค่ำคืน ที่ไม่รู้จะปิดยังไง หลายปีผ่านไปหอได้กลับมาเปิดอีกครั้ง ยังมีข่าวลือเรื่องผีในหอ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่งที่เด็กหอกลับบ้านกันหมด เวลาประมาณตี 3 บรรยากาศเงียบสงบมีนักศึกษาคนหนึ่งไม่กลับบ้าน และกำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องที่เคยเกิดเหตุกับการฆ่าตัวตาย มันเป็นคืนที่เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงตะกุตะกะที่น่ารำคาญ ชายที่อยู่ในห้องเริ่มหาที่มาของเสียง เสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆ จากโต๊ะของเขา คล้ายกับมีอะไรบางอย่าง พยายามดันออกมาจากในลิ้นชักที่ล็อกอยู่ มันเริ่มดันแรงขึ้น เขาได้แต่นั่งมองลิ้นชักที่สะเทือนตามแรงดันด้วยความกลัว จนในที่สุดมันก็เปิดออก มือที่ไม่มีนิ้ว เกาะอยู่ที่ขอบลิ้นชัก แล้วหัวที่ไม่มีผม ร่างที่อืดและบวมก็โผล่ขึ้นมา มันพูดว่า โนบิตะ นายล็อกลิ้นชักทำไม